ทั้งหลาย กดแชร์ออกไปเซ่ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะเจ้าทั้งหลาย นะเออ นะเข้าเข้าออกออกกันนะบอกให้กดแชร์ออกให้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที
ขอบคุณนะคะสำหรับใจส้มนะคะ
นะ มาเร็ว
ใครส่งของขวัญให้แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามมาเลยค่ะ
นะ
คำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ
อืม อย่าลืมสิเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ชื่ออะไร ผิน พิน โชคลาภ
ไหน พินโชคลาภค่ะ
ต้องหาต่อไป ยังไม่มีนะ
คุณบีแฟนเก่ารู้สึกยังไงกับเราบ้างคะ
แฟนไก่
แฟนเก่ารู้สึกยังไงกับเราบ้าง
เครียดเมื่อนึกถึงเรา เครียดเมื่อนึกถึงเราแฟนเก่า
เขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง
เร็วเซ่
ก็มันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ
เจ้าทั้งหลายจงกดแชร์ออกไป
อาจจะ หมายถึงเศร้าก็ได้นะพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์หม่นพระจันทร์เศร้า
เครียด
อืม
เร็ว เร็วเซ่เนี่ยอาจารย์โอก็มาแล้วนะอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดพิเศษนะอืม เร็ว
ค่ะ
นะโชคลาภ โชคลาภของพินยังไม่มีนะ ต้องหาต่อไปยังเหนื่อยอยู่เยอะเร็ว บอกให้กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
อืม
เร็วเซ่เจ้าทั้งหลายเออ ขอใจออกไปแล้ว